สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนล สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าหรือข้าวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า สูตรการทำนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ และมีคอมเมนต์นะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านหนึ่งนะ คอมเมนต์ว่าประมาณนะครับ หว่านข้าวกี่กิโลต่อไร่ สิบห้า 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 กี่กิโลต่อไร่ ขอนาปีหนึ่งศูนย์ห้าแบบเกินไร่เกินนานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบแน่นอน รายละเอียดทุกอย่างผมรวบรวมข้อมูลนะครับอ่าแล้วสูตรการทำข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย ผมขอบอกกับพี่น้องเกษตรกรไว้ก่อนนะครับว่าเป็นสูตรที่ผมเคยทำแต่ไม่ได้เก็บเกี่ยว แต่ตอนที่ผมทำน่ะ ต้นเนี่ยคือแบบสูงนะครับ สูงมากๆเลยและรวงก็ใหญ่มากๆนะครับ ก็รับขวัญท้องอะไรเรียบเรียบร้อยแล้วช่วงอออกพรรษาก็คือข้าวออก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากนั้นนะครับ น้ำมาเลยตูมเดียวจบ ผมจะอ้างอิงจากอันนั้นแหละ เพราะว่าผมเนี่ยทำมาแล้วนะครับ และก็ถึงตอนออกรวงแม้เราจะไม่ทราบเรื่องผลผลิตนะ แต่ผมก็มั่นใจอะว่ารุ่นนั้นนะครับ ถ้าได้เก็บเกี่ยวเนี่ย ผมก็คิดว่าผมก็คงจะได้เยอะพอสมควร และนะครับในรุ่นนี้ผมมาได้แฟนอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ผมจะทำข้าวหอมมะลิที่ จังหวัดชัยภูมิในรุ่นนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์ขั้นตอนการทำให้แล้วเรามาสรุปขั้นตอนเก็บเกี่ยวกันว่าเราจะได้ผลผลิตกันเท่าไหร่นะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าที่เนี่ยน้ำไม่ท่วม อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย ทุกครั้งนะครับ ที่ร่มโพธิชาแนลแนะนำการที่เราจะรู้วิธีการทำข้าวแต่ละสายพันธุ์ เราต้องรู้ก่อน ว่าเขามีลักษณะแบบไหน เก็บเกี่ยวช่วงไหน ให้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับสำหรับข้อมูลนะครับเกี่ยวกับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยผมก็เอาเป็นแหล่งอ้างอิงนะครับ มาจากกองวิจัยและพัฒนาข้าวของกรมการข้าว ก็คือเป็นสื่อที่เชื่อถือได้นะครับสื่อสื่อที่เชื่อถือได้พอสมควรเลยสำหรับข้าวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหรือข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้านะครับ ก็จะจัดว่าเป็นข้าวหอมนะครับที่มีพื้นนุ่ม และพูดง่ายๆนะครับเป็นข้าวที่ไวต่อแสง เป็นข้าวที่ปลูกได้เฉพาะนาปีเท่านั้นนะครับ ลักษณะประจำพันธุ์นะครับ เป็นข้าวเจ้าสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับจัดว่าเป็นข้าวเจ้าที่สูงมากๆเลย ไวต่อแสงนะครับเป็นข้าวที่ไวต่อช่วงแสง ก็คือจะมี หนึ่งปีนะครับจะทำได้แค่ครั้งเดียวเพราะว่าเขาจะออกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับในหนึ่งปีก็คือช่วง ท้องนะครับจะเริ่มท้องประมาณช่วงกันยา แล้วก็จะเริ่มออกรวงประมาณเดือนตุลา เก็บเกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะครับ ลำต้นสีเขียวอ่าฟางอ่อน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เอาข้อมูลที่สำคัญสำคัญนะครับ และนี่เลยนะครับผม ผลผลิตต่อไร่นะครับดูกันดีๆนะครับ อยู่ที่เฉลี่ยประมาณ สามร้อยหกสิบสามกิโลกรัมต่อไร่ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่สงสัยกันว่าทำไม ไม่ค่อยเห็นใครทำข้าวหอมมะลิข้าวนาปีเนี่ย ได้ไร่ละตันเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นไปยากมากนะ ผมให้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมให้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับการที่เราจะทำ ข้าวพันธุ์ใดพันธุ์หนึ่งอ่ะให้ได้มากกว่าคนที่เขาเขาพัฒนาสายพันธุ์มาเนี่ย สองเท่าสามเท่าเนี่ยแสดงว่ายากมากอันนี้เราต้องทำให้ได้มากกว่า อ่าที่เขาระบุมาเนี่ยถึง ตกสี่เท่านะครับถึงจะได้ถึงจะได้เกินนาถ้าสองเท่าก็ได้แค่หกร้อยกว่ากิโลเท่านั้นเจ็ดร้อยกว่ากิโลเท่านั้นก็ตกประมาณสามเท่าอ่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากนะครับผมบอกไว้ก่อน ทำให้ได้สักเจ็ดสิบถังแปดสิบถังเนี่ยผมถือว่าผ่านแล้วนะ สิบไร่ได้แปดเกียนเนี่ยผมถือว่าสุดยอดแล้วนะครับแต่ถ้าใครทำแล้วได้สิบไร่ได้ห้าตันอย่างเงี้ยท่านไม่ต้องไปเสียใจนะท่านทำเก่งแล้วจำไว้นะครับ หายากมากนะสำหรับคนที่ทำข้าว หอมมะลิร้อยห้าได้ไร่ละตันเนี่ยถ้าใครมีช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับเราก็อยากจะเปิดโลกเหมือนกันเพราะว่าผมก็พยายามที่จะ หาข้อมูลนะครับสอบถาม เนี่ยทั้งพื้นที่เนี่ยที่พ่อตาผมอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ย ผมก็พยายามสอบถามนะครับว่ามีใครไหมแถวเนี้ยเพราะว่าที่เนี่ยเขาทำข้าวนาปีกันเป็นหลักอยู่แล้ว ได้ไร่ละตันบ้างนะครับก็ไม่มีนะครับได้อย่างเก่งก็เจ็ดสิบถังแปดสิบถังนี่คือเต็มที่แล้วนะเท่าที่ฟังมานะครับ ลักษณะเด่นทนแล้ง เมล็ดข้าวสารนะครับใสแก่ง ข้อควรระวังนะครับไม่ต้านทานโรคใบสีส้มขอบใบแห้งโรคไหม้และโรคใบหงิก ไม่ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยจักจั่นและหนอนกอ พื้นที่แนะนำก็คือทางภาคอีสานนะครับแล้วก็ภาคเหนือ เนาะ โอเคนะครับสำหรับ ข้อมูลคร่าวๆนะคราวนี้เรารู้จักข้าวหอมมะลิกันพอสมควรแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็จะมาฟังแนวทางของร่มโพเนี่ยผมจะใช้แนวทางนี้แหละนะครับที่ผมจะมาพูดให้พี่น้องเกษตรกรฟังในคืนนี้ ฟังในวันนี้ ได้รับชมกันว่าผม มีการวางแผนที่จะทำข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแบบไหน นะครับ ปุ๋ยรอบที่หนึ่ง ในกรณีที่เราหว่านนาตมนะครับ การที่เราเราหว่านนาตม อายุสิบสี่วัน นะครับผมจะยึดเลยผมจะต้องใส่ปุ๋ยช่วงที่ข้าวเนี่ย ยังเล็กเนี่ยให้ไวที่สุดเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นราก ให้รากเขาหากินเก่ง ให้รากเขา เดินดินได้ดีแทงดินได้ดี นะครับผมถ้าเกิดว่ารากข้าวยาวเนี่ยเราจะมีชัยไปกว่าครึ่ง และสูตรปุ๋ยที่เหมาะกับการใส่เพื่อกระตุ้นรากก็คือไนโตรเจน ไนโตรเจนกระตุ้นรากกระตุ้นใบ ฟอสฟอรัสกระตุ้นลำต้น อ่า สร้างต้นนะครับเตรียมตั้งท้องเตรียมรับท้อง ส่วนโพแทสเซียมสร้างแป้งนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเจริญเติบโตเลย ตัดทิ้งไปเลยโพแทสเซียมเนี่ย หลักๆเลยก็ให้เน้นแค่ไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสแต่รุ่นนี้นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งต้นหรอกเพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่กระตุ้นรากอย่างเดียวให้กินให้เขาเนี่ย หากินเองธาตุอาหารในดินเพราะว่าเวลาเราเหลือเฟือนะครับในการสร้างต้นมันไม่เหมือนข้าวนาปียิ่งใครทำมะลิเดือนห้ามะลิเดือนหกเนี่ยได้เปรียบนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับใครหว่านมะลิเดือนห้ามะลิเดือนหกเนี่ยถือว่าได้เปรียบมากๆเลยเพราะว่ามีเวลาสร้างต้นที่ยาวนานและที่สำคัญประหยัดต้นทุนได้เยอะ ก็ที่ผมแนะนำก็จะเป็นอยู่สองสูตรนะครับคือ สามสิบศูนย์ศูนย์ หรือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ก็ได้ หรือว่าถ้าท่านนะครับบอกว่า สี่สิบศูนย์ศูนย์ ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับแต่ผมไม่เคยใช้ไงผมเลยไม่ไม่เอามากล้าที่จะมาแนะนำนะครับเพราะว่าผมก็จะเน้นเรื่องการปฏิบัติจริงเป็นหลักนะครับ ยี่สิบศูนย์ศูนย์ ก็ได้อะเอาจริงๆอะตามตามทฤษฎีแล้วมันใช้ได้เหมือนกันนะครับที่เป็นไนโตรเจนอะ อัตราส่วนนะครับใช้ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าผมพูดเสมอว่าใช้เพื่อการ กระตุ้น การกระตุ้นนะครับใช้แค่ สิบกิโลต่อไร่ก็เพียงพอแล้ว นะสำหรับข้าว หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ และน้าหว่านแห้งล่ะใส่แบบไหนสำหรับน้าหว่านแห้งนะครับพี่น้องต้องใส่ช่วงที่นามีน้ำ เพราะว่านาหว่านแห้งกับนาหว่านตมเนี่ยถ้านาพื้นไหนที่เขาหว่านตมแสดงว่าพื้นนั้นเนี่ยเขาต้องมีน้ำถูกต้องไหมครับ อ่าเออเดี๋ยวผมขอย้อนไปหน่อย ที่ผมใส่สิบสี่วันเนี่ยเพราะการหว่านนาตมเนี่ยผมจะใช้วิธีการ กำจัดหญ้าแบบนาปังเลย และที่บ้านพ่อตาผมเนี่ย ก็จะหว่านตมนะครับผมจะใช้วิธีนี้ก็คือช่วงอายุสิบวันผมจะพ่นยาคุมค่า และ อายุสิบสองวันกับสิบสามวันผมจะเอาน้ำเข้าสิบสี่วันใส่ปุ๋ยนะครับคราวนี้ก็ ปล่อยยาวๆเลย นะครับผม ส่วนข้าวหว่านแห้งเนี่ย เราทำอะไรไม่ได้ รอฝนอย่างเดียวนะครับฝนชุดแรกมาเนี่ย ก็อาจจะทำให้ข้าวขึ้นถ้ามันตกมากเกินไปเนี่ยเราก็ต้องเปิดน้ำทิ้ง นะครับแต่ถ้าฝนชุดสองมาก็อาจจะทำให้เราใส่ปุ๋ยได้เนาะพอมีน้ำแล้วเราถึงใส่นะครับผมไม่แนะนำให้หว่านแห้งเด็ดขาดนะปุ๋ยห้ามหว่านแห้งเด็ดขาดนะครับจำไว้เลยนะก็ใช้สูตรเดิมนะครับกระตุ้นรากไนโตรเจนล้วนๆเลยสามสิบ ศูนย์ ศูนย์หรือสี่สิบ หก ศูนย์ ศูนย์ก็ได้นะครับอัตราส่วนเท่ากันสิบกิโลต่อไร่เราจะใช้เพื่อการ กระตุ้น ปุ๋ยรอบที่สองนะครับ ก็จะถ้าใครหว่านช่วงมะลิเดือนห้ามะลิเดือนหกนี่ก็จะทิ้งช่วงนานเลย เพราะว่าผมบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ข้าวนาปังเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบอะไรมากมายนะครับถ้าแล้วก็ช่วงเดือนสิงหาเราจะมีการใส่ปุ๋ยรุ่นที่สองผมจะยึดตามสูตรข้าวนาปังนะครับเพราะว่าการทำข้าวเนี่ยเราอยากได้ข้าวที่รวงใหญ่เนี่ย ต้องเริ่มต้นนะครับที่ต้นใหญ่ก่อน ต้นใหญ่รวงใหญ่ และปุ๋ยที่ผมใช้กับนาปังเนี่ยถ้ามันใช้กับนาปังต้นใหญ่แล้วนาปีมันก็ต้องใหญ่เหมือนกันนะครับผมก็ใช้เป็นสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สามส่วน ผสมกับสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่งส่วน ใช้ในอัตราส่วนยี่สิบกิโลต่อไร่หรือถ้าใครมีนาอย่างสมมุติว่า สิบไร่ยี่สิบไร่เนี่ยครับเป็นแบบสิบ สิบอย่างเงี้ยมันจะผสมง่ายเพราะเราจะใช้ปุ๋ยนะครับ แบบว่าสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สามกระสอบผสมกับยูเรียหนึ่งกระสอบเนี่ยชุดหนึ่งเนี่ยมันสี่ลูกเนี่ยมันใช้ได้ สิบไร่นะครับ แต่ถ้ามองในทางกลับกันเนาะ มันอาจจะดูต้นทุนสูงสักนิดนึงนะครับแต่ ผมก็อยากลองนะเนี่ยชุดเนี่ยรุ่นเนี้ยผมตั้งใจเลยว่าผมจะ ใส่ประมาณนี้นะครับจะใส่เทียบเท่ากับแบบว่า ข้าวนาปังเลยผมอยากจะทราบเหมือนกันว่า เขาจะให้ผลผลิตต่อไร่สูงเท่าไหร่หรือนะครับเราต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งถ้าข้าวหอมมะลิมันงามอ่ะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เยอะนะครับหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาถ้าข้าวดินแปลงไหนมันดีจัดอย่างเงี้ยอาจจะเปลี่ยนไม่ผสมยูเรียนะครับอาจจะเป็น สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เออไม่ใช่เป็น สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ล้วนๆหรือเป็น สิบห้า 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 ล้วนๆนะครับเดี๋ยวต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งแต่แผนที่ผมวางไว้คร่าวๆนะครับประมาณนี้ ถ้าข้าวงามอาจจะ ใส่น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะผมบอกเลยว่าผมก็เหมือนว่าเป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับผมก็ยึดจากหลักการเดิมๆ ช่วงนั้นน่ะช่วงที่ผมทำในรุ่นที่ว่าน้ำท่วมนั่นน่ะ ผมใช้วิธีการพรมเอานะครับพรมปุ๋ยเอาเพราะว่าช่วงนั้นน่ะผมหว่านเป็นช่วงอ่ามะลิเดือนห้านะครับช่วง ปลายเมษา ผมหว่านช่วงนั้นน่ะแล้วข้าวเนี่ยมันงามพอสมควรผมก็เลือกใส่เฉพาะตรงที่ว่ามันแกนๆแต่งให้มันเสมอกัน รู้สึกว่าเสียปุ๋ยไม่เยอะนะครับลงทุนนิดเดียวเองรุ่นนั้นนะครับน้ำท่วมไปก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรมากมาย ปุ๋ย รอบที่สาม ใส่นะครับช่วงนี้ผมจะใส่ช่วงเดือน กันยายน สำหรับเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเลือกเป็นเดือนที่ข้าวเนี่ย ตั้งท้องและต้นกลมและ เราก็จะใส่สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ สิบห้าถึงสิบกิโลต่อไร่ โอเคนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะข้อมูลนะครับ ที่ผมคร่าวๆไว้นะอย่างมากเนี่ยผมคิดว่าผมใส่ไม่เกินสี่สิบกิโลต่อไร่หรอก เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าอย่างแปลงพ่อตาผมเนี่ย ดินเขาจะดีแค่ไหนนะครับข้าวจะงามแค่ไหนถ้าข้าวมันงามเยอะ ปุ๋ยอาจจะใส่ไม่ถึงนี้นะ แต่แต่ที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับทั้งหมดสามครั้งเนี่ยที่ผมจะเอาแนวนานาปังมาลองทำเป็นหลักดูนะครับผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า ผลผลิตนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะได้สูงสุดเท่าไหร่ ก็คิดว่าผมจะอ้างอิงจากสูตรนาปังเป็นหลักเลยนะ ลงทุนเยอะหน่อยนะครับแต่เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าผลผลิตสูงสุดเขาจะได้ถึงไหน ก็ฝากติดตามด้วยนะครับรุ่นนี้เป็นปีแรกเลยนะครับที่ผมทำช่องและทำเกี่ยวกับข้าว หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า เราทำไปด้วยกันนะครับผม หากข้อมูลในวันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะอาจจะมีตะกุกตะกักนิดนึงเพราะว่าผมไม่ถนัดจริงๆแต่ถ้ามีพี่น้องเกษตรกรมือใหม่เนี่ยเขายังไม่มีแนวทางเนี่ยยังหาแนวทางไม่ได้เนี่ยผมก็ต้องทำคลิปเพื่อชี้แนะแนวทางนะครับจำไว้นะผมไม่ได้บังคับนะครับให้ใครเอาแนวแนวทางผมไปใช้ตาม แต่ผมก็มั่นใจอะถ้าใครเอาแนวทางผมไปใช้ตามเนี่ย ท่านนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะหลายคนก็ส่งข่าวมา ได้มากกว่าที่เคยทำ ทำให้ผมมั่นใจนะครับกล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่า สูตรแนวทางการทำนาของผมเนี่ย อ่ามันจะเป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรเกษตรกรหลายท่านนะครับมีรอยยิ้มมีความสุขสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ